คู่บ่าวสาวทุกคู่นะคะ ที่เตรียมวางแผนจะแต่งงาน จะลังเลใจจ้างนายพิธีแล้วยังต้องมีรันคิวไหมวันนี้ MC พี่เล็กมีคำตอบให้ค่ะ นายพิธีพิธีกรงานแต่งจะทำหน้าที่พูดออกไมค์ถึงกำหนดการต่างๆ การดำเนินงานแต่งของคู่บ่าวสาวว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นคอยแนะนำแต่ละจุดแต่ละพิธีมีความหมายอย่างไร control ภาพรวมของงานทั้งหมดให้ smooth และไหลลื่น ทุกพิธีการต้องทำงานคู่กับทีมรันคิว ในส่วนของทีมรันคิวจะเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในพิธีการนั้นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ หน้าที่ของทีมรันคิวยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฟังให้จบนะคะ ทีมรันคิวยังคอยประสานงานต่างๆ กับทุกฝ่าย เช่น organize ห้องดนตรี เครื่องเสียง สถานที่ ช่วงพิธีสงฆ์ช่วงตักบาตรก็จะบีบงานก่อนดำเนินการไปคู่กับพิธีกร ช่วงจัดขบวนขันหมากก็จะคอย support ในขบวนขันหมาก ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวโดยมีพิธีกรเป็นผู้กำกับอยู่เบื้องหลังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ